สมาคมการพูดภาษาอังกฤษประเทศไทยร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการจัดการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษต่อหน้าสาธารณชนระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารและส่งเสริมการพูดต่อหน้าสาธารณชน โดยจัดแข่งขันคัดเลือกเยาวชนไทยอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบ ปี เพื่อคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมแข่งขันระดับนานาชาติกับเยาวชนกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤษภาคม จัดขึ้นแบบออนไลน์ที่กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรค่ะ
ในงานวันนี้นะครับเรื่องของการฝึกฝนการส่งเสริมเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้พึ่งพาการค้าการลงทุนกับต่างประเทศมากการท่องเที่ยวก็สำคัญยิ่งนะครับฉะนั้นในการติดต่อกับต่างชาตินั้นการที่ที่มีทักษะภาษาต่างประเทศเช่นภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับอ่ามันจะเปิดโอกาสให้กับเรานะครับเรื่องของการมีโอกาสเข้าไปทำงานมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการฝึกภาษาอังกฤษรวมทั้งภาษาอื่นๆด้วยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
วันนี้โลกเปิดเยอะมากนะคะ อาเซียนเนี่ยเป็นเป็นดาวดวงเด่นในโลกณวันนี้แล้ว ประเทศเพื่อนบ้านเราเก่งภาษาหมดเลย เก่งภาษาหมดเลยอาจบางคนอาจจะเป็นเพราะว่าความที่เขาเคยเป็นเมืองขึ้นมา เพราะฉะนั้นเขานี่เขามีภาษาที่สองดีไม่ดีมีภาษาที่สามแล้วเขายังขยันในการที่จะเรียนรู้ต่อเติมมากขึ้น เราเองเนี่ยณวันนี้เนี่ยต้องใช้ความสามารถใช้ความพยายามในการที่เอาภาษาให้ดีขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่เรียนเพื่อผ่าน แต่ต้องสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพค่ะ
ผู้ชนะเลิศการแข่งขันเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปเข้าร่วมการแข่งขันกับเยาวชนทั่วโลก ณ สหราชอาณาจักร โดยตัวแทนประเทศไทยที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันและได้รับตำแหน่งต่างๆ ก็มีมากมาย ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารต่อไปค่ะ